นะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมผมเนสดิเฟอร์วันนี้ผม ทำงาน นอกสถานที่นะครับ นี่คือในโรงเรียนเราจะออกนอกโรงเรียนกันนะครับ กับเพื่อนๆพวกเรา <laughs> คุณต้องก้าวนะครับ ก็ไปตรวจน้ำมองหานะครับว่าเป็นกรดเป็นด่าง ครับเป็นงานของวิทยาศาสตร์ กับเพื่อนมากมายเลยนะครับครู
แนะนำตัวครับคนนี้คุณโอ่งนะครับ
นะครับ ตีกันละตีกันละ นะครับแม่บางคนก็จิอาสาถือไป
ถ่ายก็
ถ่ายนะครับเย้
ตากล้องผมก็ใจ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วสนใจหน่อย นะครับตอนนี้ก็ได้เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกันไปนะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นะครับเราก็แบบว่าจะเดินไปเรื่อยๆใช่ครับคุณเฟดดี้นะครับสวัสดีครับ
ถ่ายคลิปอีกแล้วเหรอ
โอ้ยโดนดึงคอนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ นะครับคุณโอมครับคนนี้ โอมครับแนะนำตัวหน่อยครับคุณโอมครับ
ผมชื่อ
นะครับโอเคครับเดี๋ยว พาไปดูนะครับ แป๊บหนึ่ง จะเอาลงไปที แล้วก็เดินไป เราจะไปหนองหานนะครับ ลองกิ้งสองคลิปแล้ว นะครับ โอเค let's go เฮ้ยนี่ไงคุณครูที่สอนโอ้ยจะดุด นะครับก็ let's go นะครับ ไปวิ่ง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  โอเค เดี๋ยวไปต่อไปต่อไปต่อวิ่งวิ่งวิ่งคุกกี้รันคุกกี้รัน คุกกี้รันคุกกี้รัน โอเคก็เข้าสู่หนองหานนะครับเรียบร้อยหรือไม่ ตีตูดก็ เราต้องไปพักตรงศาลาครับศาลา นะครับเจ้าของอยู่ตรงนู้นนะครับ โทรศัพท์เพิ่งเขายืมผมยืมเขามานะครับไม่ใช่เขายืมผม
พี่
อะไร
มึงลองส่องไปตรงนั้นดิเผื่อเห็นผี
เห็นผี
เกาะอ่างนี่น่ะ
เหรอ
เออ จริงๆ
ห้าคนอยู่ตรงนู้น
นี่คือคลิปที่ถ่ายได้ครับ
ครับ
คุณสังเกตตรงวงกลมๆสีแดงๆนั่นไงครับวิญญาณเพียบแล้วครับ
โอ้โหตรงศาลาวิญญาณเพียบเลยครับ
โอ้สัมภเวสีนั่งอยู่ครับ
นั่นคือสัมภเวสีครับ
สัมภเวสีถ่ายรูปครับ
สัมภเวสีถ่ายรูปนะครับ
ทำไมสิ
นั่นครับสัมภเวสีใส่แว่นนะครับนะนั่งแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันจะมาลองกินตับแล้ว
สัมภเวสีคืนชีพ นะครับสัมภเวสีกองดัก
เนี่ยวัดดอนขาม
ชูสองนิ้วริบโผครับมานะครับเราต้องว่าขอจิอาสาไปตักน้ำหนองหานนะครับเรื่องน่ากลัว เดี๋ยวครับมิงครับสวัสดีครับ นะครับ ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ยเปิดเน็ตดิ
ตอนที่
เปิดยังมัน
เดี๋ยวเพิ่งเปิดไม่ได้เดี๋ยวต้องจบคลิปแล้วไงยังจะเปิด แถวต่อแถวต่อแถว เฮ้ยบ้านเขาเปลี่ยนทรงผมแล้วคุณเปรมครับเท่เลย ครูมาแล้วครูมาแล้ว เดี๋ยวมาดิ
เยี่ยวอนุสาวรีย์ เยี่ยวใส่ขวดแม่งหายแล้ว
มีคนไหลไปดื่มครับ
โอ้ยห่าแม่ง กลุ่มกูอยู่ไหนวะ
อย่ากวนอย่ากวนอย่ากวน
ถ่ายหน้าไอ้เติร์ด
ไฮเตอร์ละมันไม่บังหน้าอะ
ต้องไม้ก็ต้อง
โอเคโอเค
สิมึง
แล้วเราก็จะไป
จะเป็นหน่วยกล้าตายไหมวันนี้
สำรวจครับ โอเค เราก็จะ
เฮ้ย
สวัสดีครับคุณเฮมครับสวัสดีครับ เงียบไปแล้ว เราก็จะไปที่โรงอาหารกันแล้วนะครับตอนนี้ไปที่ริมน้ำ
ถ่ายถึงไหนแล้ว
กูเหยียบอะไรวะ
แก้ว
เขี้ยว กูนึกว่าเหยียบขี้หมาแต่เหยียบหญ้าใช่ไหมเนี่ย นะครับซึ่งหญ้าขึ้นมาตามพื้น
ระวังแก้วบาดเท้าไปนะ
เฮ้ยรองเท้าหนาจะตาย
หนาแค่ไหนยังไงมันก็บาดได้อยู่ดีนะ ถ้างั้นเขาจะผลักแกตกในนี้เลย
โอ้ย เดี๋ยว ครับเดี๋ยวก็ไปกันเลย
ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วกู
โอเคนะครับเราก็ถึงแล้วร้อยแล้วนะครับตรงมาหาที่ครับที่น้ำอยู่ด้านหน้าเรา เล่นโทรศัพท์ไลฟ์ถ่ายคลิปลง YouTube
เฮ้ยลงกระเทิน
เอาแล้วชีสครับเจอแล้วมาถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปน้องหา ชมวิวครับ
มึงถ่ายคลิปมันน่ะ
ใช่ใช่
ไอสัตว์มึงอย่าลงเลย
ถ่ายหน้าเอฟเฟกต์ได้แล้วดีใจมากนะครับซึ่งเขาจะ ปิดบังหน้าตลอด โหใครจะสาวไม่ตักวะเนี่ย
นั่นมันท่าเรือ
ไม่ใช่ไดโนเสาร์ด้วยมาอัน Jurassic World ต้องเอาลงครับอุตส่าห์ถ่ายถึงนี่แล้วนะครับต้องให้คนได้รู้
นี่ผู้ชาย
นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องจากลาทุกคนไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอ
แบบ beautiful
เฮ้ยนั่นมันอะไรวะ ไปเราไปสันกับอันนั้นนี่หว่า โบสถ์เซนยอนะครับ
ไอ้ที่มันก้านอยู่น่ะไดโนเสาร์
สำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ